I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew.
ลานหินงาม ไปกันต่อ
นี่ลานหินงามนะคะอ่ะ เดี๋ยวเราเดินกันต่อป่ะ
ไอ้อย่ายอมแพ้
ไปกันต่อ
โอ้โหพ่อเจ็บน่องแล้ว ไปกันตู
นักท่องเที่ยวเยอะนะคะ เดี๋ยวเดินไปชมผาหินงามกัน กำลังเดินไปดูผาหินงามนะคะ โอ้โห คนไปถ่ายรูปกันข้างบนนู้นเลยเหรอน่ะ โอ้โห ขึ้นไปได้ยังไง
เมื่อวานโดนไอ้นี่เข้าไป พาหำหด ไหนอะหำตั้งยังไง
นั่นเปล่านู่นเลย เองนี่ นู่นแม่จะพาไปดู นู่นหิน หินฟีฟ่านะคะ
หินบอลบอ
บอลโลกอ่ะ ถ้วยฟุตบอลโลกอ่ะ <laughs> หินฟีฟ่า ไป นู่นนู่นน้อง Om เห็นไหมนู่นคนเขาไปนั่งบนนั้นน่ะ นู่นน่ะ
ไหน
หินอะไรก็ไม่รู้ไปดูกัน
เฮ้ย
เออ
บดีดีเดียบอมโบบักลูกบอลนะบเดียนบ้านดอนดอนดอน
เออ อืม
ก็ไปบ้านบ้าน
ไป
ขอ
ตรงไหนอะคะหินหำตั้ง อ๋อ เนี่ยอะ ไป ไปถ่ายให้รู้หน่อย คืออะไรนะคะ หินหำตั้ง อ่า
โอเค
โอ้โห สวยงาม หินปราสาท
ไปกันต่อไปกันต่อ
เนี่ยมองเห็นไกลๆแล้วนะ
ไปเลย อืม
โอ้โห
ค่อยๆเดิน
ลงไปข้างล่างเหรอลูก ใช่ค่ะแม่ลงไปข้างล่างค่ะ หมอกหลายเลย ถ่ายไหมลูก แม่นห้องดอกกระเจียวเดี๋ยวหมอกหลายหลาย
โตเอาให้เจ้าฮะ
โจ ซาชีเซ
เจอแล้วหินแม่ไก่ แม่ไก่กุ๊กกุ๊ก ดูหนุ่มมองไปทางนู้นดิลูก โอ้โห เป็นไง หมอก
ขึ้นไปข้างแมวขึ้นไปข้างบนกัน
เออ เจอพ่อไหม ดูพ่อดิ
แม่แอน
ดูไง
พ่อ อาโต
<laughs> อ่า มีหินเรดาร์ หินช้างเอราวัณ หินราชสีห์
ไปทางไหนดี
อ่ะ อ่ะ เลือกเส้นทาง
เลยเลือกเลยอยากไปทางไหน
แบกิว แบกิว เลือกหน่อย จะไปทางซ้าย โอ้โห แบกิว
เลือกทางยากเลย
เลือกทางยากซะด้วย แบกิว
ได้แล้วเห็นไหม
เลือกถูกว่า เลือกถูกด้วย โอ้โห
เป็นทางตันน่ะ
ไม่ใช่ โอ้ ถ้าเลือกทางนี้ ชีวิตเปลี่ยนนะ ทางตัน น้องโอมเลือกถูกนะเนี่ย แบกิวเนี่ย ไม่เสียแรงดูหลายตอน โอ้โห หมอก
โอ๊ย
<laughs> ลันทุ่งนะคะ
อมเลือดถูกทาง
อ่า โอมเลือกถูกทางนะ เยี่ยมมาก
ถ้าทางนั้นน่ะมันเป็นทางตันนะ
ครับ
มีน้ำด้วย
ถึงแล้ว โอ้โห สวยเลย ตรงนี้สวย ถ่ายยังไงให้สวย
น่านั่งปะ
มา ช้างเอราวัณแล้วก็หินราชสีห์ป่ะ ไปดูกันน้องโอมนำทีม ไป
อุปกรณ์รับสิวจะเลือกทาง
อืม
ไปทางนี้
<laughs> อย่า น้ำไหล
ถึงแล้ว
ถึงแล้วครับช้างเอราวัณไปถ่ายรูปกันไป ให้แอนถ่ายให้ปะ
เอ็มมาถ่ายรูปด้วยเหรอ จะขึ้นไปข้างบนสุดเลย
อีกรอบหนึ่ง
ต่อไป
หินเรดาร์กันต่อโอ๊ย
เฮ้ย อ้าวแบกิว อุ้ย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  แบกิวเราอุ๊บ
ทางชันมาก
อืม
ก็ระวังมอไซค์ด้วย
โอ้โห ทางชันมากครับ ไปทางไหนดีครับทางซ้ายหรือทางขวาคุณเลือกเลยตัดสินใจ
พี่โอครับพี่โตถามว่าวอลอยู่ในกระเป๋าพี่โอป่ะครับ
อ่ะเดี๋ยวสักครู่
อยู่ใน พี่โอนี่
วอลวอลมาริโอนะ
ไปกันต่อ
ไปกันต่อ
อ่าไป
โอ้โอไม่นะ เฮ้ยอย่างน้อยเราก็มีทางไปอยู่นะเนี่ย คุณว่าคุณจะทำยังไง
อืม
คุณจะให้ผมเดินข้ามไป เลยหรือเพราะมันมีรูอยู่ตรงนี้มันจะรับน้ำให้ได้คุณจะให้หรือว่าคุณจะให้ผมเดินลุยไปเลยหรือจะทำให้ผมกระโดดไปตรงนี้แล้วก็ไปตรงนี้ก็ไปตรงนี้
กระโดดไปสิครับ อืม
มาเลย
ไปนู่นโหตรงนี้สวยเลยอ่ะ
ไปกันต่อ
ไปกันต่อ
มาเร็ว หินดานอะไรก็ไม่รู้
หุยหินอ่านสิหินเรดาร์
หินเรดาร์
อ่าไปไปกันต่อ
ไปกันต่อเราเจอหินเรดาร์แล้วนี่คือฐานหินเรดาร์
โอ้ไป
ฐานหินเรดาร์เสร็จแล้วไปหินต่อไป
ขึ้นไปข้างบนเลยนะอาบอลถ่ายให้
ไป go go ไป ไป go go ทำไมมันไม่เหมือนหินเรดาร์เลย ไม่เหมือน อยู่น้ำอ่ะ
แบกิวพักดื่มน้ำ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยสวยเนี่ย นี่นะ
อ๋อ เอ๊ะ <laughs> จ้าเอ๋
ถ่ายรูปอย่าไปโผล่หัวเลย
ไป กลับแล้วนะครับ เดินทางกลับแล้วไป ผาหินงามอ่า สวยมากวันนี้ไป
เดี๋ยวคนพูดปิดคลิปนะ สวัสดีครับแล้ว
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็จบคลิปกันแล้วนะครับ ทุ่งดอกกระเจียว
ทุ่งดอกกระเจียวบานนะคะ
อุทยานป่าหินงามนะครับ สวย น่ามาเที่ยวชมนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับผม กลับบ้านเรา
ขอบ
พบกันใหม่เสาร์
ไปกันต่อ
พบกันใหม่เสาร์อาทิตย์นี้
โอเค
โอเค โอเคครับ โอเคครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ
พี่กรกินอยู่ ไม่พูดไม่จา ไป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 
จู